ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม
เป็นยังไง
โอ้
ครับ
ท้องฟ้ามืดครึ้มเมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับ
โอ้เหรอครับ
แต่ก็น่ายินดีครับลุงพร้อมครับมีสายธารน้ำใจเขาเรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะ
เออที่หนึ่งคือที่โรงเรียนบ้าน
เออ บ้านข่า
เออก็เสียหายหนักใช่ไหมฮะ
เสียหายหนักเลยครับ
อ๋อพอดีทางกลุ่มของ
ครับ
เอ่อศิษย์เก่าปริญญาโท เอ่อกรุงเทพธนบุรี
ครับ
เขาบอกว่าเขายินดีที่จะซ่อมสนามเด็กเล่นให้ใหม่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็โรงเรียนสาราหนองสูงที่บอกว่าเสียพระ
ครับ
ขาดนะฮะก็จะจัดหาให้ใหม่แต่ว่าถ้ายังไงขอให้เอ่อผอโรงเรียนทั้งสองแห่งนะติดต่อมาที่ผมหน่อยก็ได้จะได้ประสานงานให้นะครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวประสานนะครับ นอกจากนั้นเพื่อนๆทางโรงเรียนก็เยอะนะครับที่สายธารน้ำใจไปยังโรงเรียนบ้านข่าก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านรวงต่างๆในอำเภอศรีสงครามนะครับก็ขอเป็นกำลังใจคุณครูทุกทุกท่านนะครับสำหรับพื้นที่ประสบวาตภัย วันนี้มีข่าวในเขตพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการที่มีรายชื่อนะครับบอกว่าสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับแจ้งให้สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะฮะที่ส่งรายชื่อมา เจ็ดสิบสี่ แห่งนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการประเมินดังนี้นะครับหนึ่งก็คือให้สถานศึกษาทุกแห่งที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้เข้ารับการประเมินนะเพื่อประกาศรับรองเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดในอบายมุขนะครับในปีการศึกษาที่กำลังที่จะถึงนี้นะครับก็คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่ แล้วก็ให้สถานศึกษาทุกแห่งนะครับจัดส่งแบบประเมินโครงการพร้อมเอกสารหลักฐานนำเสนอต่อคณะกันอนุกรรมการนะครับภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วก็เขตพื้นที่ก็จะมีการแต่งตั้งอนุกรรมการออกประเมินนะฮะแล้วก็จะแจ้ง ผลให้ทราบภายในวันที่ ห้า มีนาคมเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบสี่ โรงเรียนนี้ที่ส่ง โรงเรียนเข้าประเมินก็เตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมนอกจากนั้นทางท่านไกรสิทธิ์พ่อสารนะครับรองผู้อำนวยการสปปนครพนมเขตหนึ่ง บอกว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลการประเมินความเหมาะสม เกี่ยวกับการดำเนินงานตามนโยบายสนับสนุนค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศของการดำเนินงานสลับนำไปใช้พัฒนาส่งเสริม แล้วก็ได้รู้ถึงสภาพจริงปัญหาอุปสรรคเพราะนั้นขอสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับก็ขอความร่วมมือสถานศึกษาทุกโรงนะครับได้ กรอกแบบสอบถามที่ส่งมาพร้อมในหนังสือนี้นะครับตาม สภาพความเป็นจริงให้ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ส่งคืนสพปนครพนมเขตหนึ่งภายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับมาที่ทางสพปนครพนมเขตสองนะครับท่านดรคำพันธ์อัครเนตรนะครับได้ประกาศผลการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบนะครับระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัยนะครับก็มีโรงเรียนชุมชน บ้านคำพอกท่าดอกแก้วโรงเรียนอนุบาลบ้านแพงนะครับโรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์โรงเรียนชุมชนนางัวโรงเรียนบ้านหมูม่นแล้วก็โรงเรียนบ้านโพนบกนะครับอันนี้ก็คือการศึกษาระดับปฐมวัยส่วนโรงเรียนต้นแบบนะครับระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผลการพิจารณาดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็ได้แก่โรงเรียนบ้านท่าอูเทนสองโรงเรียนชุมชนนาพระชัยสามโรงเรียนบ้านหาดแพงหาดแพงวิทยาสี่โรงเรียนบ้านนาน้อยห้าโรงเรียนบ้านนาทมหกโรงเรียนบ้านโพนจานนะครับทั้งสิบสองโรงนี้ก็จะเข้ารับโล่และเกียรติบัตรที่เขตพื้นที่นะครับในการประชุมผู้บริหารนะครับที่จะถึงนี้ นะครับมาที่ข่าวดีนะครับเราส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจไปที่งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่หกสิบสี่นะครับระดับชาติ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ณ อิมแพคเมืองทองธานี ผู้ในการปรีชาจิรพัฒน์พงศกรนะฮะส่งไลน์ยินดีมาเลยนะครับ ยินดีกับผู้บริหารคณะครูโรงเรียนสุนทรวิจิตรนครพนมนะฮะชนะเลิศเลยนะครับระดับประเทศการประกวดมารยาทมารยาทงามอย่างไทยนะฮะประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินป หนึ่ง ถึงป หก และก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเล่านิทานคุณธรรมป สี่ ถึงป หก นอกจากนั้นนะท่านผู้บริการดรวรพรชาเรืองเดชนี่จากโรงเรียนบ้านฟังแดงนะครับพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ก็ชนะเลิศการประกวดนะครับละครประวัติศาสตร์นะป หนึ่ง ถึงม สาม ก็ยินดีกับทุกโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนที่กำลังลุ้นนะฮะโดยเฉพาะ โอเบกอวอร์ดนะครับระดับผู้บริหารนี่ไปนำเสนอผลงาน ในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้อำนวยการนครราชอันสุขท่านผู้อำนวยการดรพิสุทธิ์กิตติศรีวรพันธ์ท่านผู้อำนวยการดรพัชรพงษ์ทัศศรีนี่เตรียมเต็มที่เลยนะครับในการนำเสนอผลงานยังก็คงมีข่าวดีมาฝากเพื่อนครูห้านาทีของเรานะครับท่านผู้อำนวยการบุญธรรมสิทธิพานะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อวันนี้สิบเก้ากุมภาพันธ์นะจะนำคณะครูนักเรียนศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้สำคัญสำคัญในจังหวัดนครพนมเอาลูกหลานเตรียมพร้อมนะครับวันนี้ครับท่านผู้อำนวยการสุเทพวิลาจันทร์ เชิญร่วมงานนมัสการพระธาตุสิมมาบ้านตาลอำเภอท่าอุเทนนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับสำหรับผู้บริหารสปปนครพนมเขตสองท่านรองจริยานะฝากเปลี่ยนเปลี่ยนวันประชุมผู้บริหารนะครับเดิมกำหนดวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะส่วนสถานที่คงเดิมครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ดีกับทางท่านผอเพชรนินต้นสวัสดิ์ครับในการโรงเรียนแสนพันหมันหย่อนอำเภอท่าพนมนะ ที่ได้ส่งลูกหลานเข้าแข่งขันด้านวิชาการที่เมืองทองธานีนำโดยทางท่านอาจารย์จันทศิลป์ กัลยาแก้วนะครับพาลูกหลานไปแข่งขันปรากฏว่าเพลงสากลนะฮะ ขับร้องโดยนายนาชัยดวงจูที่มาร้องที่วันเด็กที่สทรเจ็ดของเรานี่คว้าเหรียญทองเลยนะฮะแล้วก็ น้องอะไรอีกคนนึงนี่ก็ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ครับ น้อง กมลรัตน์ศรีดารักษ์ครับร้องเพลงพระราชนิพนธ์คว้าเหรียญทองเช่นกันครับแข่งเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปรบมือให้ดังๆเลยครับ แต่ถ้าจะ